บทวิเคราะห์ของ The Better นะครับ หลังจากที่อิหร่าน ลงมือกับอิสราเอลเสียที โดยการยิงขีปนาวุธประมาณ 150 ถึง 220 ลูกไปที่อิสราเอล ระหว่างคืนวันที่ 1 ตุลาคมถึงช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 2 ตุลาคมตามเวลาประเทศไทย เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ทราบความเสียหายที่แน่ชัดทางอิสราเอลบอกว่ามีผู้เสียชีวิต 1 รายเป็นชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในอิสราเอลนะครับ แล้วก็ยังมีคลิปวิดีโอหลุดออกมาว่าขีปนาวุธบางส่วนตกลงในดินแดนของอิสราเอลด้วย เพียงแต่ว่าฝ่ายอิสราเอลยืนยันว่าสามารถสกัดส่วนใหญ่ได้นะครับ อย่างที่หลายคนทราบดีว่าอิสราเอลมีระบบป้องกันขีปนาวุธที่ทรงอานุภาพที่สุดระบบหนึ่งของโลกก็คือระบบ Iron Dome นะครับหรือว่าโดมเหล็ก สามารถเก็บขีปนาวุธที่ ศัตรูยิงมา ได้อย่างค่อนข้างมีประสิทธิภาพ ไม่สามารถตกในจุดสำคัญนะหรือถูกยิงสกัดได้ก่อน เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในเวลากลางคืน ดังนั้นจึงไม่ค่อยเห็นภาพในการเก็บ ขีปนาวุธจากฝ่ายอิหร่านว่าโดนไปกี่ลูก โดนสอยไปกี่ลูกนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันต่อไป ที่เราจะวิเคราะห์กันต่อไปก็คือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดสงครามหรือเปล่านะหลายคนวิตก หลายคนกลัวตลาดหุ้นถึงกับกระตุกนะครับเป็นเรื่องปกติที่ตลาดทุนจะต้องมีปฏิกิริยาอย่างนี้ เป็นเรื่อง สามัญที่คนทั่วไปจะกลัวว่ามันจะลุกลาม แต่อย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไปว่า ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยมันจะยังไม่บานปลายนะครับ ใช้คำว่ายังก่อนนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะยาวนานไปกี่ปี กี่สิบปีนะฮะหรือว่ากี่เดือนนะฮะ ส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่ามันยังไม่บานปลายไปสงครามลุกลามใหญ่ มันยังเป็นความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลอยู่ แล้วที่สำคัญก็คือถ้าหลายคนจำได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อิหร่านโจมตีอิสราเอลโดยตรงนะครับผมเคยอธิบายไปแล้วว่า อิสราเอลกับอิหร่านพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะกันโดยตรง โดยการทำสงครามตัวแทนหรือ proxy war อิหร่านเนี่ยจะใช้ตัวแทนของตัวเองก็คือว่ากลุ่มฮิสบุลเลาะห์ กลุ่มฮามาส กลุ่มฮูซีหรือฮูตีในเยเมนนะครับนี่คือตัวแทนทำสงครามของอิหร่าน ไปรบกับอิสราเอล หลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรง แต่ว่าทั้งสองฝ่ายปะทะกันโดยตรงครั้งแรกในเดือนเมษายนปีนี้เองนะโดยที่อิหร่านยิงขีปนาวุธถล่มอิสราเอล เมื่อวันที่ 13 เมษายน 2024 เนื่องจากอิสราเอลไปบอมสถานทูตของอิหร่านที่กรุงดามัสกัสประเทศซีเรียนะครับทำให้ อิหร่านต้องตอบโต้ แต่ว่าขีปนาวุธส่วนใหญ่ก็ถูกสอยโดยระบบ Iron Dome นะหรือตอนนั้นใช้ชื่อปฏิบัติการว่า Iron Shield โดยความช่วยเหลือของพันธมิตรตะวันตกรวมถึงสหรัฐนะฮะแล้วก็ชาติอาหรับบางส่วนซึ่งเป็นเพื่อนพันธมิตรของอิสราเอล ช่วยกันสอยช่วยกันป้องกัน ดังนั้นการโจมตีครั้งแรกในเดือนเมษายน มันไม่ประสบผลสำเร็จตรงกันข้ามอิหร่านกลับถูกอิสราเอลตอบโต้กลับ อิสราเอลตอบโต้แบบมีข้อจำกัดนะครับก็คือพูดง่ายๆคือสั่งสอนอิหร่านนั่นเอง อิสราเอลในตอนนั้นยิงขีปนาวุธไปทำลาย ระบบเรดาร์ป้องกัน โครงสร้างนิวเคลียร์นาทันส์ของอิหร่าน มันเป็นการสั่งสอนนะครับนี่มีการวิเคราะห์กันว่าการโจมตีครั้งนั้นเป็นการสั่งสอนโจมตีแบบ limited ก็คือจำกัดเฉพาะที่ไม่เหมือนกับอิหร่านถล่มยิงอิสราเอลแบบปูพรมหลายพื้นที่แล้วก็ไม่ลงพรมเลยนะครับส่วนใหญ่ถือว่าล้มเหลวในขณะที่อิสราเอลทำลายระบบเรดาร์ป้องกันโครงสร้างนิวเคลียร์ของอิหร่านได้ เท่ากับเตือนอิหร่านว่า ถ้ายัง เหิมเกริมอย่างนี้อยู่อิสราเอลมีแสนยานุภาพ ที่จะทำลายเป้าหมายที่อันตรายกว่านี้ได้ นี่แค่สั่งสอนเบาๆเท่านั้นยังไม่โจมตีระบบนิวเคลียร์ของอิหร่านโดยตรง แค่โจมตีเกราะป้องกันคือระบบเรดาร์เท่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองฝ่ายโจมตีกันโดยตรง หลังจากนั้นก็ ละวางกันไปพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีโดยตรงนะครับถือว่าเป็นเหตุ เฉพาะกิจก็ได้ จนกระทั่ง วันที่1ถึงวันที่2ตุลาคมอิหร่านก็เอาอีกนะครับเป็นการโจมตีที่ เหนือความคาดหมายหรือไม่ ในด้านความมั่นคงของสหรัฐและอิสราเอลทราบดีมีข่าวออกมานะครับว่า สหรัฐประเมินไว้แล้วว่า อิหร่านจะต้องโจมตีกลับแน่นอน ถามว่าอิสราเอลทราบหรือไม่อิสราเอลก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าอิหร่านโจมตีข่าวกรองของอิสราเอลไม่ได้มีปัญหา แถมยังก้าวหน้าแล้วก็เจาะลึกไปที่ฐานที่มั่นของฮิสบอลเลาะห์ซึ่งเป็นแขนขาสำคัญของอิหร่านได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างที่เรารู้ว่า อิสราเอลสามารถสังหารโครงสร้างนำทั้งหมดของฮิสบอลเลาะห์รวมถึงผู้นำคือ นัสรุลเลาะห์ได้ นะ ในดาบเดียวเพราะว่ามีความ คมชัดเรื่องข่าวกรอง มาพูดเรื่องข่าวกรองกันก่อนครับ มีหลายเสียงหลายคนบอกว่าข่าวกรองของอิสราเอลมีปัญหาทำไมถึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ ที่กลุ่มฮามาสมาฆ่าฟัน ผู้คนได้เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับรวมถึงคนไทยจำนวนมากต้องเสียชีวิตไปในเหตุการณ์ครั้งนั้น ทำไมอิสราเอลถึงปล่อยนะครับหน่วยข่าวกรองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หน่วยหนึ่งก็คือ Unit 8200 เป็นหน่วยข่าวกรองหลักๆที่เก็บข่าวกรอง ด้านสัญญาณหรือว่าสัญญาณการสื่อสารต่างๆใช้คนหนุ่มคนสาวในการเก็บข่าวกรองและมีหูตาไวเหมือนสับปะรดเลยนะครับหน่วยข่าวกรองนี้รู้หรือเปล่า Unit 8200 รู้หรือเปล่ารู้นะครับเขารู้เขาเห็นว่าฮามาสเตรียมตัวจะทำอะไร มีสื่อตะวันตกบอกว่าพอรายงานขึ้นไปทางผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บอกว่า ไม่หรอกมันคงไม่ทำ นะฮะแล้วก็มีการ รายงานเพิ่มเติมว่าเจ้าหน้าที่ของยูนิต 8200 เนี่ยทราบรายละเอียดทุกประการรายละเอียดชัดเจนว่าจะมีการโจมตีแต่ทำไมผู้ใหญ่ ของหน่วยถึงปฏิเสธว่าฮามาสไม่ทำอันนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่วิเคราะห์กันจนกลายเป็นทฤษฎีขึ้นมาว่าอิสราเอลนะรู้ดีนั่นแหละผู้ใหญ่ของยูนิต 8200 ก็รู้ดีว่าฮามาสจะต้องโจมตีเมื่อตุลาคมปีที่แล้วจนนำไปสู่สงครามกวาดล้างฮามาส แต่ทำเป็นไม่รู้ เพื่อที่จะหาข้ออ้างในการปราบฮามาสให้สิ้นซาก ทำสงครามกำลาบฮามาสให้สิ้นซากนั่นเองนะนี่เป็นเหตุผลนะของพวกที่วิเคราะห์อย่างเงี้ยว่าบอกว่า อิสราเอลรู้ดีแต่ทำเป็นว่าให้ฮามาสมาเข่นฆ่าผู้คนเพื่อที่จะหาความชอบธรรมในการทำลายฮามาสให้สิ้นซาก ดังนั้นเมื่อทำสงครามกับฮามาสต่อจากนั้นรัฐบาลอิสราเอลถึงบอกว่าจะทำลายฮามาสไม่ให้เหลือหล่อเลยจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะดังนั้นเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่า จากทฤษฎีนี้ซึ่งยังไม่แน่ใจว่ามันถูก 100% ชัวร์หรือเปล่าแต่เราสามารถอนุมานได้ว่าอิสราเอลรู้อยู่แล้ว ว่าอิหร่านจะถล่ม ระบบป้องกันค่อนข้างมีประสิทธิภาพ แต่สิ่งที่อิสราเอลต้องการก็คือต้องการให้อิหร่านพลาด ต้องการให้อิหร่านติดกับ ในเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกาไม่ค่อยจะ happy นะที่ อิสราเอลไปโจมตี กลุ่มฮิสบอลเลาะห์แบบถอนรากถอนโคนเหมือนฮามาสเลยนะเพราะหนึ่งสหรัฐอเมริกากลัวว่าการก่อการร้ายจะลามเข้ามาสู่ฐานทัพของตนในตะวันออกกลาง จะทำให้ตะวันออกกลางไม่มีเสถียรภาพในช่วงเวลาที่สหรัฐอเมริกากำลังเลือกผู้นำใหม่ช่วงนี้ขอไว้เถอะเบาๆมือหน่อยแต่อิสราเอลไม่เอานะครับอย่างที่เคยวิเคราะห์ไปว่าอิสราเอลไม่ฟังนะครับไม่ฟังหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้นเพื่อที่จะกำจัดศัตรูจะต้องทำลายมันให้สิ้นซากนะครับนี่คือปรัชญาการทำสงครามของอิสราเอลยุคใหม่ ดังนั้นนะครับเพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมในการโจมตีหรือว่าข่มขู่อิหร่าน อิสราเอลจึงต้องทำเป็นว่าไม่รู้แล้วก็ปล่อยให้อิหร่านติดกับโดยการยิงขีปนาวุธเข้ามาอีกแล้วจำนวนเกือบเท่าเดิมเลยเหมือนเดือนเมษายนปรากฏว่าเบื้องต้นก็คือโดนสกัดเหมือนเดิมอีกนั่นแหละนะมีลงเป้าไม่กี่ลูกแต่ต้องยืนยันอีกครั้งนะครับว่าจะต้องมีการรอข้อมูลกันว่าไอ้ข้ออ้างที่บอกว่ามีการยิงถล่มฐานทัพของอิสราเอลจนกระทั่งเครื่องบิน F-35 เสียไป 20 ลำเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่ามีการปล่อยข่าวในโซเชียลมีเดียซึ่งถ้าเรื่องนี้จริงเนี่ยถือว่าเสียหายหลายแรงนะครับแต่ว่าถ้าไม่จริงเนี่ยถือว่าเป็นการปล่อยข่าวที่เลวร้ายครั้งหนึ่งถือว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในหมู่ชาวอิหร่านเองก็แล้วกันเรามาอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันก็คือว่าอิหร่านเนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งว่า ถ้าไม่โจมตีตัวเองก็จะเป็นฝ่ายเสียเอง อิหร่านเนี่ยหลังจากการสังหารผู้นำฮิสบอลเลาะห์คือนัสรุลเลาะห์แล้วเนี่ยเกิดความขัดแย้งภายในระหว่างกลุ่มอนุรักษ์นิยม ซึ่งเป็นสายเหี่ยว สายเหี่ยวคือฝ่ายต้องการที่จะรบอย่างอยู่วันยังค่ำเลยกับอิสราเอลให้มันตายกันไปข้างหนึ่ง กับฝ่าย reformist หรือฝ่ายปฏิรูป ซึ่งเป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้นะครับว่ารัฐบาลปฏิรูปเนี่ยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรง พยายามที่จะคุยนะครับขู่กับอิสราเอลบ้างขู่ชาติตะวันตกว่าจะทำอย่างนู้นแต่ก็ไม่ทำนะครับเพราะว่าอะไรเราเคยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าเพราะว่าเศรษฐกิจอิหร่านไม่ดี ถูก blockade หรือว่าถูกขวางกั้นในการค้า ถูก sanction หรือว่าคว่ำบาตรโดยประเทศตะวันตก แล้วก็ชาติตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยนะครับ แม้ว่าชาติอื่นจะค้าขายได้นะครับ แต่ถ้าคุณลองไปค้าขายกับอิหร่านเนี่ยคุณก็จะโดนชาติตะวันตกเพ่งเล็ง แล้วก็หาเรื่องคุณได้ดังนั้นไม่มีใครกล้าค้าขายกับอิหร่าน ผลก็คือเศรษฐกิจอิหร่านแย่มากตอนนี้นะครับ คนหนุ่มสาวเองก็เป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาลตัวเอง เพราะว่ารัฐบาลรัฐอิสลามอิหร่านเนี่ยเข้มงวดกับเยาวชนเกินไปทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกว่าประเทศชาติไม่ได้เป็นของเรานะครับเกิดการประท้วงบ่อยครั้งความวุ่นวายในอิหร่านเนี่ยมันมีเยอะเกินไปที่จะก่อสงครามดังนั้นอิหร่านเลี่ยงที่จะก่อสงคราม แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยการที่จะไม่ทำอะไรเลยกับอิสราเอลเนี่ยหลังจากที่อิสราเอลเด็ดหัวลูกน้องคนสำคัญก็คือฮิสบอลเลาะห์ไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันจะต้องตอบโต้บ้างเล็กๆน้อยๆส่งไป2ลูก200ลูกเหมือนเดือนเมษายนนะครับก็เท่านี้นะครับถามว่าอิหร่านมีแสนยานุภาพเท่าไหร่จากการประเมินคร่าวๆของอิหร่านวอชนะครับประเมินคร่าวๆนะฮะจากเว็บไซต์อิหร่านวอชตัวเลขเนี่ยขีปนาวุธอยู่ประมาณกว่า 3,000 ลูก ถ้าตัวเลขนี้ยืนยันได้ก็ใช้ไปแล้ว200 ลูกนะครับล่อยหลอไปเยอะเลยทีเดียว แน่นอนว่าอิสราเอลก็มีพอๆกันแล้วแหละ แต่ไม่ทราบจำนวนนะครับนี่เป็นข้อเด่นของอิสราเอลคือว่านอกจากข่าวกรองจะซับซ้อนและเล่นเล่ห์กลมากมายแล้วเนี่ยยังปิดบังข้อมูลของตัวเองอย่างแบบเหนียวแน่นมากนะครับดังนั้นการวิเคราะห์แสนยานุภาพของอิสราเอลเนี่ยทำได้ยาก เราจะเห็นผลของมันแล้วเท่านั้นว่าอิสราเอลทำลายเป้าหมายไปเท่าไหร่นะครับกลับมาที่อิหร่านอิหร่านนี่อย่างที่บอกไปไม่ทำไม่ได้นะครับต้องทำต้องยอมเจ็บตัวไม่อย่างนั้นจะเกิดความวุ่นวายในประเทศตัวเอง จะเกิดการตั้งคำถามในหมู่พันธมิตรของตัวเอง ซึ่งเป็นตัวแทนรบกับอิสราเอลว่าเฮ้ยทำไมลูกพี่เราไม่ขยับเลยวะหลังจากที่พวกเราโดนรุมยำขนาดนี้จนกระทั่งหัวหน้าถูกเด็ดหัวไปทีละคนสองคนทำไมลูกพี่ไม่ขยับเลย ลูกพี่ขู่อย่างเดียว เราจะเห็นนะครับไทม์ไลน์นะหลายเดือนที่ผ่านมาอิหร่านไม่ขยับจริงๆอิหร่านมีแต่คำพูด บอกว่าเดี๋ยวจะทำนะ อย่างมากก็คือเดี๋ยวจะทำนะ อย่างเบาๆก็คือเดี๋ยวเราคุยกันนะ เราต้องการสันติภาพนี่คืออิหร่านมันสะท้อนอะไรครับมันสะท้อนว่าอิหร่านไม่พร้อมจะรบจริงๆเหตุการณ์ครั้งนี้มันซ้ำรอยเมื่อเดือนเมษายนผลก็มันของมันก็จะเหมือนเดือนเมษายนก็คือว่า อิสราเอลจะ ตอบโต้นะอาจจะทำเหมือนเดิมคือทำลาย Facility หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของอิหร่านในด้านความมั่นคง นะ อาจจะไม่มีการทำสงครามเต็มรูปแบบนะอเมริกาบอกว่าเดี๋ยว back up ให้เต็มที่แต่ไม่มีใครพร้อมทำสงครามระยะยาวหรอกครับตอนนี้อเมริกาก็จะเลือกตั้ง อิหร่านเองก็ มีรูพรุนทั้งด้านทางเศรษฐกิจและการเมืองสังคมไม่พร้อมอย่างแรง แต่ก็บอกไปแล้วก็คือว่าไม่ทำไปได้ต้องทำผลที่ตามมาก็คือว่า ใครเป็นฝ่ายเสีย อิหร่านก็ต้องเป็นฝ่ายเสียแน่นอนนะครับ อิสราเอลจะทำอะไรต่อไปนะครับผมเคยวิเคราะห์ไปว่า อิสราเอลเป้าหมายต่อไปก็คือกลุ่มฮูซีหรือฮูตีในเยเมนนะครับจากฮูซีฮูตีก็จะเป็นอิหร่าน เห็นไหมล่ะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในรายงานข่าวก็คือว่าแทนที่อิสราเอลจะโจมตีอิหร่านกลับในทันทีไม่ทำนะครับอิสราเอลไปเล่นงานกลุ่มฮูซีหรือฮูตีอย่างหนักหน่วงมากกว่าเดิมอีกแล้วยืนยันว่าจะมีการทำลายนะทิ้งระเบิด พื้นที่ต่างๆในตะวันออกกลางเพิ่มนะคำว่าตะวันออกกลางนี่มันกว้างไปแต่ว่าโดยจำเพาะก็คือจะเล่นงานฮูซีกับเลบานอนก็คือกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นั่นเองนะครับฮิสบอลเลาะห์เนี่ย การส่งกำลังทางราบของอิสราเอลเข้าไปเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จชัดเจนนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์แต่ว่าเป้าหมายหลักแน่นอนก็คือต้องกำราบฮิสบอลเลาะห์ให้ง่อยเปี้ยเสียขาขยับไม่ได้นะเพราะว่าจะต้องไปเล่นงานเป้าหมายที่ เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ด้านการค้าและเศรษฐกิจมากกว่าคือกลุ่มฮูซีในเยเมนซึ่งควบคุมทางเข้าทะเลแดงและ คลองสุเอซนะครับต้องเล่นงานให้หนักดังนั้น ในวันนี้นะในคืนที่ผ่านมา อิสราเอลก็ส่งเครื่องบิน F-35 ไปถล่มต่อฐานทัพเรือบ้าง โครงสร้างการผลิตพลังงานไฟฟ้า สิ่งสำคัญที่กลุ่มฮูซีควบคุมจะถูกทำลายนะนี่คือยุทธศาสตร์ที่แท้จริงของอิสราเอลคือว่ายังไม่เล่นลูกพี่ ลูกพี่เนี่ยมันต้องตอบโต้อยู่แล้วนะครับเหมือนกับที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนแต่ว่าเป้าหมายหลักๆก็คือต้องเล่นงานลูกน้อง ต้องตัดแขนขาของอิหร่านให้ขาดให้หมดก่อนถึงจะเล่นงานลูกพี่ได้นะครับเล่นงานหัวได้ เมื่ออิหร่านไม่มีตัวช่วยรบในภูมิภาคอิหร่านก็ถูกโดดเดี่ยว เพราะยังไม่มีมหาอำนาจไหนกล้าที่จะมาช่วย รัสเซียก็ได้แต่พูด จีนก็ตีตัวออกห่างยังไม่ช่วยเต็มที่นะครับมีแต่วาทกรรมกัน ขณะที่อิสราเอลมี backup เต็มที่เลยครั้งนี้สหรัฐบอกว่าพร้อมช่วยแล้วนะครับพร้อมช่วยมันแสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งอิหร่านอิสราเอลและสหรัฐมองเห็นว่าอิหร่านไม่พร้อมอิหร่านถูกโดดเดี่ยวลูกน้องถูกถล่มให้พังพินาศไปทีละรายสองรายนี่คือยุทธศาสตร์ของอิสราเอลดังนั้น ใครเป็นฝ่ายเสีย อิหร่านติดกับดักครับ อิหร่านถูกล่อเข้ามาในสงครามที่ตัวเองไม่มีทางชนะใครชัยชนะของอิหร่านจะเกิดขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่ออิหร่านสามารถรวบรวมพันธมิตรได้ซึ่งตอนนี้พันธมิตรถูก เชือดหัวไปทีละรายสองรายดังนั้นโอกาสที่อิหร่านจะทำสงครามยืดเยื้อนั้นหรือแม้แต่เริ่มสง